โปรเจกต์นี้ยังไงบ้าง
โปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างพูดได้แค่ไหน
ของผมเล่นเรื่องสาธุครับ
โอเค
on air ทาง Netflix ที่เดียวนะครับผมวันที่ 27 มีนาคมครับ
Challenge ไหม challenge ไหม
ใช่ challenge ไหม
อะไรนะฮะ
ท้าทายไหมบทนี้
challenge ไหมก็ท้าทายกับบทนี้
ผมว่าในแง่การแสดงเนี่ยแน่นอนว่าทุกเรื่องมันมีอะไรให้เปลี่ยน
เออ
มีความสนุกของแต่ละเรื่องอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่สาเหตุที่รับเรื่องนี้เลยคือที่จริงผมรับตั้งแต่วันแรกเลยที่แบบเขาติดต่อมาเพราะว่า ตัวใจความของเรื่องนี้เองนะครับผมคือผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมันน่าติดตามแล้วก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าจะได้รับการเล่าในประเทศไทยครับ
ได้ปล่อยของได้สร้างพลังงานใหม่ๆให้ตัวเองไหมลูก
ก็เต็มที่ครับเต็มที่อยู่แล้วเต็มที่ครับ
เออ รอชมเนาะ
เออ
ขอบคุณครับรอชมครับ27มีนา
คือได้แค่นี้ไม่มีข้อคำถาม
ไม่ข้ามน้องจะได้ไม่ข้ามไงน้องจะไม่กดดัน
ใช่ แสดงว่าน้องพูดได้
<laughs> มี
เออ
เรื่องที่พี่อยากชี้แจง
อ่ะ
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องสัญญาอะไรสักอย่างประมาณนี้น้องมีอะไรจะพูดไหม
ก็ถามเป็นคำถามมาดีกว่าครับผม
อ่ะ
กับอดีตต้นสังกัดเรามันมีปัญหาอะไรที่มันยังค้างคาใจกับเจมส์อยู่ไหมอะคะตอนนี้
ยากผู้จัดการ
คือต้องอย่างนี้ครับผมอธิบายก่อนนะว่าของผมเนี่ยคือเราเป็น CEO บริษัท Change Label
ค่ะ
อ่า
ก็เราได้มีการแถลงมาแล้วแหละจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นใดๆก็แล้วแต่นะครับผมว่า ในเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทางบริษัทเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ยืนยันว่าอดีตผู้จัดการผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ under บริษัทของ JMJ ครับ นะครับผมแล้วก็ตามที่แถลงไปนั่นแหละครับ
อันนี้ มันเกิดความ
ย้อนกลับไปมันเกิดขึ้น
เออมันเกิดความ
คือเรื่อง detail ทั้งหมดเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเรื่อง detail ละเอียดเนี่ยผมขอไม่พูดเพื่อป้องกันการที่มันจะเกิดความเสียหายกับทุกฝ่ายที่มันมากขึ้นครับผม
อ่ะไม่งั้นพี่ถามความเสียหายที่เข้ามากระทบกับเราที่เราได้รู้ไม่มีอะไรบ้างที่สามารถพูดได้
มันมีอะไรบ้าง
ถ้าเป็นเรื่องของชื่อเสียงเวลามีคนมีฝั่งที่เขาได้พูดถึงทางบริษัทเราเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีการกระทบมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรื่อง detail ทั้งหมดก็อย่างที่บอกครับผมพอมันยังอยู่ในกระบวนการอะไรที่ มันยังไม่ได้รับการเคลียร์ทั้งหมดเนี่ยครับขอไม่พูด
แสดงว่ามันมีเรื่องของตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อย่างที่บอกครับเรื่อง detail ผมไม่รู้ครับผม
มันเป็นคดีความฟ้องร้อง
เออมันเป็นคดีความฟ้องร้อง
ใช่เป็นของระหว่างทางบริษัทนั้นกับบางคู่กรณีของเขาเนาะครับผม
อ่า
มาสร้างความไม่สบายใจให้กับเรายังไงบ้างครับตอนที่ผ่านมา
ก็คือที่จริง <laughs> ผมก็เพิ่งรับรู้เหมือนกันครับผมแล้วก็ พอมันแน่นอนว่ายังไงมันก็มีความไม่สบายใจอยู่แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะเราไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางเราไม่รู้ความเป็นจริงทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็ต้อง take action protect ของเราเองนะครับผมด้วยการที่ก็มีการตัดสินใจนะครับผม ให้ยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการครับผม
มันกระทบใจเรามากแค่ไหนกับ ความเสียใจความผิดหวัง
เพราะด้วยความที่เขาสนิทกับเราเขาดูแลเราเขา
เออ
ก็ คือ <laughs> ผมว่าทุกคนไม่ได้อยากมามีเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนะครับผม
อ่ะ
คือผมว่าแต่ว่าทุกอย่างนะครับผมก็อยากให้มันไม่รู้เหมือนกันนะผมยังไม่ได้รู้ detail ทั้งหมดเราก็เลยไม่อยากรู้อะไรแต่ว่าถามว่าเรื่องนี้กระทบไหมกระทบจิตใจไหมผมว่ามันก็ ทุกคนคงเสียความรู้สึกอะฮะถ้าเราแบบมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้น
ปัจจุบันนี้ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเป็นงานส่วนตัวกับ ทาง นั้นไหม
หลังเกิดเรื่องมีการพูดคุยกับผมเบื้องต้นนะครับผมส่วนอย่างที่บอกข้อมูลเบื้องลึกเราไม่พอมันไม่ใช่เรื่องคดีความของเราเนาะมันเป็นของทาง ฝั่งบริษัทหนึ่งทางคู่กรณีคนนี้ เราก็จะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องคดีความของเขาครับผม
อืมแล้ววันนี้มันเกิดขึ้นกับความเสียหายของบริษัทเราอย่าง
ตอนนี้ยังครับ ยังไม่พูดดีกว่า
อ๋อ
แต่วันนี้เจมส์ก็แค่อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้
ยัง
ใช่ครับผมอย่างที่บอกคือเราไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งหมดวันนี้ก็คือออกมายืนยันอีกครั้งว่ายังไงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องครับผมแล้วก็ตามที่บริษัทแถลงไปทั้งหมด
เกี่ยวข้อง
อืม
เราไม่ใช่พนักงานบริษัทนั้นด้วยครับ
อืม
ตอนนี้บริษัทเจมส์ก็เดินหน้าต่อไม่
เราเดินหน้าต่อครับผมแล้วก็ ขยันทำคอนเทนต์ต่อครับผมปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นปีที่กลับมาทำงานแบบเต็มรูปแบบครับ
ปัจจุบันนี้ยังมีคนเข้ามาดูแล
มีแล้วครับ
มีไหมครับ
นี่ไงอยู่
<laughs> เพิ่งมาดูแลเจมส์
แถวๆนี้
รับหน้าที่ต่อแล้วเนาะ
ครับผมเรียบร้อย
เออ
ตอนนี้
มันเหนื่อยไหมกับการที่ต้องแบบดูทุกอย่างเอง
ทุกอย่างด้วยตนเอง
เมื่อก่อนเรามีสังกัดแต่ตอนนี้เราต้องดูทั้งทุกระบบทั้งระบบ
ที่จริงก็ดูเองมาสักพักแล้วนะครับผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่สนุกดีสำหรับชีวิตเราเนาะเหมือนว่าพอวันหนึ่งเราเริ่ม start business ใดๆก็แล้วแต่มันก็จะมี step 1 2 3 4ที่เราต้องค่อยๆก้าวข้ามไป
ไม่งั้นพี่ถามว่าการไว้ใจคนมันยังไงบ้างกับตรงนี้
คือผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาผมเป็นคนเวลาคบใครเราก็ให้ใจทั้งหมดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ก็ คือ เราไม่อยากพูดพาดพิงถึงคนอื่นพูดกว้างๆแล้วกันคือผมเป็นคนแบบเวลาคบใครเราให้ใจอยู่แล้ว
อ่าเข้าใจ
อ่า
ครับผม
ประมาณ
โอเคครับเจมส์ครับ
แต่รอปีนี้ก็จะได้เห็นอะไรของเจมส์อีกเยอะเลยใช่ไหมลูก
เยอะๆๆครับผมแต่ว่า27มีนา
อ่ะไม่งั้นพี่ถามปีนี้เราโฟกัสอะไรปีที่ผ่านมาเราโฟกัสการเป็นพ่อครัว
สาธุนะครับ
ใช่
ครับ
ซื้อตะหลิวซื้อกระทะ
ซื้อไปเยอะ
เครื่องครัวเยอะมาก
พี่จำได้แล้วถ้าปีนี้เราโฟกัสอะไรกันนอกจากเรื่องหนังแล้วเรื่องอะไร
อ่า ครัวใหม่เพิ่งเสร็จเหมือนกัน
เออ
อ่าเราจะจริงจังแค่ไหน
หมดไปเท่าไหร่ครัวเนี้ย
ครัวนี้ก็ประมาณนึง
เจ็ดหลักไหมฮะ
ไม่น่านะ
ไม่
อ่า
น่าถึงไม่น่าเกิน
ไม่น่าอยู่
ไม่งั้นพี่ถามเจมส์ระหว่างการลงทุนกับเรื่องเสื้อผ้าที่ผ่านมากับการลงทุนเรื่องครัว
อันไหนสนุกกว่ากัน
ตัวเลขกันไหนมันเยอะกว่ากัน
โอ้
แม่ไม่ได้ดูอยู่
ใช่แม่ไม่ดีจุด
ตีคู่
ตีคู่กันมาเลยเหรอ
ตีคู่
ทำไมอะไรที่มันทำให้สูสีขนาดนั้นเพราะว่าเสื้อผ้าเจมส์ก็คือไปสุดเหมือนกัน
ตีคู่
เราก็อินกับครัวเนาะ
โอ้พี่เตาอันนึงก็ไม่ใช่ถูกๆนะเตาอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมไหนจะเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆอย่าง
คนอื่นเขาจะราคาปกติแต่เตาสำหรับเจมส์อ่ะ
มันก็คือ ฟังก์ชันมันก็เพิ่มตามราคาที่มัน
อ๋
อ่า
เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็จะน่าจะได้เห็นผมกลับมาทำเป็นตัว chef's table ที่มันมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เห็นผลงานการแสดงที่มากขึ้นแน่นอน
อ่า เออ
อาชีพสายเชฟเนี่ยกำลังจะเป็นว่าที่เชฟมันลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าเขาเลขกลมๆที่รู้สึกว่าเรารักกับมันแล้วเราทุ่มเทกับมัน
โอ้ คือผมว่าเรื่องเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ skill เพราะเราก็ไม่ได้เก่งไงแล้วที่จริงไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเชฟขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบไป
เออ เออ
work ในร้านอาหารมาเนาะเราเป็นเขาเรียกว่าดาราที่ชอบทำนักแสดงที่ชอบทำอาหาร
อาหาร
อ่า
แล้วก็อินกับมันดีกว่าครับผมแต่ว่าก็พัฒนาอยู่เรื่อย
แล้ว แต่นักแสดงท่านนี้ที่ครัวมีครบทุกอย่าง
ๆครบ
ครบครบมากกว่าครัว
ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่เจมส์เอาคร่าวๆที่รู้สึกว่ามันต้องมีอะของมันต้องมีสำหรับเจมส์ในครัวเรา
หลัก
สอง
สองอะไรวะ
สองล้าน
ล้าน
20หรือเท่าไหร่
สองสักมัน
ไอ้ไป
ล้าน
2 ล้าน
เออ
เท่าไหร่จ๊ะ
ล้าน
เจ็บหลักเจ็บหลัก
เจมส์ที่มีครัวอะไรคือช้อนทองคำหรือว่า มีดสามารถฆ่าล้มควายได้ทั้งตัวหรือไงลูก
โอ้โห
เราต้องเลือกจากดีไซน์และฟังก์ชันด้วยใช่ไหม
อย่าเสียน้ำตา
เออ
เจมส์
ใช่ครับฟังก์ชันก็เป็นหนึ่งอย่างดีไซน์ก็เป็นสิ่ง
เออ
ดีไซน์
สำคัญที่
เออ
อ่า
ทุกคนเข้าใจไหมครับเวลาครัวสวยเราจะอยากเข้าครัว
อ๋อเราได้เข้าไหม โอโอเค
เข้า
แต่ตอนนี้สมบูรณ์แบบไม่ต้องเติมอะไรแล้วใช่ไหมลูก
เอาเติมอยู่เรื่อยๆครับผมเราต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆก็จะมีการ
อ่า
เติมฟังก์ชันใหม่ๆอัปเดต patch อยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อ มันต้องสอดคล้องกับรสนิยมตัวเองด้วย
สอดคล้องครับผม
โอ้โห
มันต้องสั่งเตาแบบว่าไฟแรงอย่างเงี้ยเหรอพูดกับเตาอย่างเงี้ยเหรอ
มึงก็เร่งสิเร่งได้
เลข
เร่งได้เร่ง
เร่งได้
ฟังก์ชันไง
ไม่ฟังก์ชันมันต้องทำได้หลายอย่าง
ส่วนใหญ่ตัวแพงมันจะเป็นพวกเตาอบหรือว่าแบบตัว cooker ที่แบบเรารู้สึกว่ามันสวยหรือว่าที่เป็นเครื่องครัวที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือน
หม้อพวกเครื่องครัวมันต้องสวย
อ่านี่ก็เข้าใจจัง
แฟชั่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนของแต่งบ้านเวลาเข้ามาเราก็จะเพื่อนก็จะแบบ
แม่ต้องใส่คอนเทนต์เหมือนกัน
เฮ้ย
อ๋อ
สวยว่ะ
เ
เออ
อยากได้ว่ะ
ออจานเจออีกเนาะ
แสดงว่าเราน่าจะเห็นใน YouTube ของเราถ้ามันจะพร้อมสวยขนาดนั้น
ใช่ครับก็แต่ไปเปลี่ยนครัวทุกปีอยู่แล้วก็ปีหน้า
โอ้โห
เปลี่ยน
ไม่ขนาด
ส่งต่อให้พี่ก็ได้นะ
เราก็ ส่งไปต่อที่บ้านอะไรอย่างงี้วนเราไม่ได้ทิ้งเราไม่ได้ใช้แล้วทิ้ง
มีดชุดเท่าไหร่ครับมีด
ไม่แพงมีดยังไม่ได้หนัก
อ๋อ
มีดเป็นของที่โอเคนะ5 หลัก5 หลักโอเค
เอามีดห้าหลัก
มีท่าหลัก
อ่าแสดงว่าโอ้
ไม่ใช่อันเดียว4อ
เป็นเซตเป็นเซตเป็นเซัต
นอะไรอย่างงี้
ชุดหนึ่งแต่ห้าหลัก
ยัง 5 หลัก
ห้าหลัก
5 หลัก
เรามีบอลได้เลยมีดอ่ะ
เออ
เออ
อ่ะรอชมทั้ง
ได้ครับ
ครัวทั้งความสำเร็จกับ
เออ
ครับผมฝากก็ฝาก
ทางด้านนะ
Netflix ฝาก Netflix เนี่ยแหละครับผมฝากเรื่องสาธุนะครับ
โอเค
ไม่ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สาธ
ครับขอบคุณมากครับ
เจมส์
ุ
สาธุ เอ็นด
สาธุ
ู